Chulalongkorn University มีประวัติความเป็นมาและพัฒนาการยาวนานกว่าหนึ่งศตวรรษ ผู้ที่เข้ามาศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เรียกว่า นิสิต หรือนิสิต ซึ่งหมายถึงศิษย์ที่เล่าเรียนอยู่ในสำนัก หรือผู้ที่มาศึกษาเล่าเรียนในมหาวิทยาลัย ย้อนไปในอดีต เมื่อแรกเริ่ม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งอยู่นอกเมือง นิสิตจุฬาต้องมาอยู่อาศัยในหอพัก มาใช้ชีวิตกินนอน และศึกษาหาความรู้ร่วมกัน เกิดเป็นวิถีปฏิบัติของนิสิตหอพักที่มาอยู่ร่วมกันจากหลากหลายภูมิภาค ครั้นเมื่อถึงเวลาแยกย้ายไปศึกษาเล่าเรียนตามสังกัดของตนแต่ละคณะ ก็มีวิถีปฏิบัติที่มีความจำเพาะเจาะจงยิ่งขึ้นเพิ่มเติม ตามลักษณะหรือรูปแบบเนื้อหาวิชา วิธีการเล่าเรียน กิจกรรม และธรรมเนียมของคณะนั้นๆ นิสิตทั้งหลายจึงจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัว ทั้งเพื่อศึกษาหาความรู้ในระดับสูง และเพื่อเรียนรู้วิถีปฏิบัติแห่งนิสิตจุฬาดังกล่าวด้วย นอกจากจะต้องจัดสรรเวลาศึกษาเล่าเรียนแล้ว นิสิตยังต้องรู้จักแบ่งเวลาเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อฝึกทักษะชีวิต เช่น การอยู่ร่วมกับผู้อื่น และทักษะการปฏิบัติงาน เพื่อเสริมสร้างความพร้อมให้กับตนเองในทุกๆด้าน กิจกรรมต่างๆเหล่านั้นจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ ความสมัครสมานสามัคคีในหมู่รุ่นพี่รุ่นน้องให้แน่นแฟ้น แม้ว่ายุคสมัยจะผันเปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่วิถีนิสิตจุฬาและน้ำใจน้องพี่สีชมพูที่หล่อล้อมร่วมกันมานั้นไม่เคยจางหาย ทั้งยังส่งผ่านไปสู่นิสิตรุ่นต่อรุ่นเสมอมา สะท้อนอัตลักษณ์ที่น่าภาคภูมิใจของสถาบันการศึกษาอันยิ่งใหญ่ ดังจะเห็นได้ชัดเจนจากภาพถ่ายในอดีต และคำบอกเล่าผ่านบทสัมภาษณ์นิสิตเก่าที่นำมาร้อยเรียงขึ้นนี้
จุดเริ่มต้นของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นชั้นอุดมศึกษาในโครงสร้างการการศึกษาซึ่งมันมี ประถมมัธยมและอุดมศึกษาเริ่มต้นก็เป็นอุดมศึกษาและสูงกว่ามัธยมเรียนวิชาสามัญสูงกว่ามัธยมเรียนวิชาการเป็นมหาดเล็กเช่นงานเลขานุการการบันทึกการประชุม การปกครอง การค้าขาย การทูตเป็นในในตอนที่เริ่มต้นเนี่ยนะครับในช่วงนั้นก็มีเริ่มต้นอย่างเป็นทางการจริงๆก็คือ รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ประกาศพระราชโองการ ให้สถาปนาโรงเรียนมหาดเล็กเป็นสถาบันอุดมศึกษาพระราชทานนามว่าโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีทั้งหมดเป็นห้าโรงเรียนสอนเป็นแปดแผนกวิชาแต่ละโรงเรียนก็เหมือนคณะตอนนั้นเมื่อสร้าง ตึกบัญชาการเสร็จแล้ว สองคณะที่เรียนก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์กับ คณะรัฐประศาสนศาสตร์ เรียนอยู่ที่นี่ โดยมีสร้างโรงประลองที่บริเวณที่เป็นคณะวิศวะเดี๋ยวนี้ ส่วนรัฐศาสตร์ก็จะ เรียนที่อาคารตึกบัญชาการเวลาออกไปฝึกงานที่อำเภอหรือจังหวัดก็ออกไปแล้วก็กลับมา และที่สำคัญก็คือเรียนภาษาอังกฤษ ที่ที่ตึกบัญชาการนี้ด้วย แล้วก็รวมทั้งภาษาไทยด้วยสมัยโน้น ที่คณะอักษรศาสตร์เรียนอักษรศาสตร์ล้วนๆเลยนะฮะปีปีที่หนึ่งถึงปีที่สี่ แล้วก็ การเรียนการสอนก็จะปีที่หนึ่งก็จะเรียนสี่วิชา ปีที่หนึ่งปีที่สองพอปีที่สามก็ลดลงหนึ่งวิชา ปีที่สี่ลดลงอีกหนึ่งวิชาแต่ ก็จะมีการเน้นหนักมากขึ้นเช่นอย่างตัว ตอนที่เรียนอยู่ปีหนึ่งก็มี ภาษาไทยภาษาอังกฤษ ประวัติศาสตร์แล้วก็ ภาษาฝรั่งเศสในการเรียนสมัยโน้นส่วนใหญ่ มีโอกาส ดีมากที่ได้เรียนกับ ทางภาษาไทยเรียนกับปราชญ์สมัยโน้นอย่างแท้จริงคือเจ้าคุณอนุมานราชธน พระวรเวชคุณพระพระพระวรเวชพิสิทธิ์ แล้วก็ดรวิทย์ศิวะศิรานนท์ แล้วก็ยังมี ก่อนสมัยผมเรียนจะยิ่งหนักกว่านั้นอีกเพราะพญาอุปกิจศิลปสาร แล้วก็ประวัติศาสตร์ก็หม่อมเจ้าทองทีฆายุซึ่งสมัยโน้นถือว่าสุดยอด ของของของเมืองไทยนะฮะ และเรียนส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์เมตตามาก เวลาสอนเวลาไม่เข้าใจ ส่วนใหญ่คนที่จะถามในห้องก็ไม่มากนะก็ส่วนใหญ่จะถามตามนอกห้องการที่มีคณะ ที่แยกกันไปก็ การเรียนการสอนก็สอดคล้องกับ เนื้อจุดจุดประสงค์หรือปรัชญา แล้วก็ กระบวนการการเรียนการสอนก็เช่นอย่างอักษรศาสตร์ก็จะหนักไปทางบรรยายแล้วก็มี การเรียนกลุ่มเล็กๆแล้วก็มีการสัมมนา เพื่อที่จะเจาะลึกลงไปในเรื่องที่ที่เรียนทางด้านวิศวกรรมก็จะเรียนทฤษฎีแล้วก็มีโรงประลองต้องฝึกที่โรงประลองคณะวิทยาศาสตร์ก็จะต้องอาศัยห้องทดลองทางเคมีทางฟี ชีวฟิสิกส์ธรณีธรณีวิทยาทั้งหลายเลย ห้องทดลองก็จะต่างกัน สิ่งที่เรียนนอกเหนือไปจากการเรียน ทางด้านลึกเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์อักษรศาสตร์และวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือก็มี กิจกรรมของนิสิตที่มาเริ่มที่ตึกจักรพงษ์เนี่ยครับซึ่งพระ พลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์เป็นประธานกันให้มาสร้างตอนแรกก็สร้างเฉพาะด้านหน้าแล้วก็จำนวนคนมากขึ้นก็ขยายมาทางด้านนี้ก็กิจกรรมนิสิตตอนนั้นก็มีความสำคัญอยู่อย่างมาก กิจกรรมที่สำคัญสมัยโน้นก็มี บรรณารักษ์ แล้วก็มีแผนกสารนิกร กีฬาในร่มกีฬากลางแจ้ง รักบี้ฟุตบอลเน็ตบอลบาสเกตบอลพวกเหล่านี้ก็เป็นกีฬา ตอนนั้นก็มีการแข่งขันระหว่างคณะก็สนุกมากเรื่องของ กิจกรรมเนี่ยนะฮะมันจะมีอยู่สองอย่างกิจกรรมของคณะกับกิจกรรมของมหาวิทยาลัย เพราะแต่ละคณะก็จะมีกรรมการคณะแล้วก็ดำเนินกิจกรรม แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยก็จะมีสโมสรนิสิตที่ตั้งอยู่ที่ตึกตึกจักรพงศ์ ในระหว่างเรียนหนังสือกิจกรรมของคณะของมหาวิทยาลัยก็จะคล้ายกันคือมีกิจกรรม ทางกีฬาชุมนุมนิสิตหญิงชุมนุมละครชุมนุมปาฐกถาโต้วาทีอะไรทั้งหลายเหล่านี้ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เป็นอยู่คือว่า กิจกรรมของคณะเนี่ยเป็นจุดที่ บ่มเพาะให้คนที่ มี ความเป็นผู้นำหรือมี จิตใจเพื่อส่วนรวมเนี่ยเป็นที่ฝึกพออยู่ปีสองก็จะเริ่มมาเป็นกรรมการของสโมสรคำขวัญทั้งห้าของเราเนี่ยคือสามัคคี ประเพณีอาวุโสระเบียบและน้ำใจสำคัญมากอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ คิดว่าเป็นลักษณะเฉพาะของของจุฬาความเป็นจุฬาคือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอันนี้เป็นไม่เลือกคณะ จะออกจากจุฬามีหนึ่งเดียวไม่มีไม่มีวิศวะไม่มีวิทยาศาสตร์ไม่มีอักษรศาสตร์อยู่ในนี้เป็นคณะแต่เมื่อจบออกไปหรือ เวลาปิดเทอมกลับไปบ้านมี มีคณะเดียวคือคณะจุฬาเท่านั้นอันนี้เป็นความสามัคคีและสปิริตแล้วก็ unity ที่ของเราที่มีอยู่กิจกรรมที่นิสิต ภาคภูมิใจมากก็คือ พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระมหากรุณาทรงปลูกต้นจามจุรีห้าต้น ไว้ที่หน้าหอประชุม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เรา เห็นความ ความความสำคัญของจามจุรีเพราะว่า สมัยก่อนเวลา เขาจะมาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนจุฬาสมัยโน้นเนี่ย แต่ก่อนขึ้นรถรางมาจากยศเส ตอนสะพานกษัตริย์ศึกเนี่ยมาลงที่ ที่สี่แยกปทุมวัน หรือรถรางจากบางลำพู สีลมก็จะลงสามย่านแล้วก็เดินมา ใครก็บอกถ้าไปแถวทางด้านโน้นถ้าตรงไหนที่มีต้นจามจุรีมากมีอาคารมีหนุ่มสาวเดินนั่นแหละโรงเรียนโรงเรียนมหาวิทยาลัย ก็เป็นเรื่องที่ มีความผูกพันอยู่อย่างมากต้นจามจุรี
ก็ผมก็เป็นนิสิตสถาปัตย์เมื่อปี สามสิบสอง นะครับเข้าใหม่ในปีนั้นหลักสูตรเราจะยาว ห้า ปี คณะสถาปัตย์เนี่ยเรียกได้ว่าเก่าน่าจะเป็นอันดับต้นๆของจุฬาอาจจะไม่ใช่สี่คณะแรกแต่ว่าก็เป็นคณะที่ตั้งขึ้น ค่อนข้างนานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ย่อมจะมีประเพณีมีกิจกรรมต่างๆที่สืบทอดกันมานานลักษณะการเรียนก็ คณาจารย์สมัยโน้นส่วนใหญ่ก็เป็นสถาปนิกนะครับเป็นอาจารย์ด้วยเป็นสถาปนิกด้วยก็จะมีลักษณะของความเป็น นักวิชาชีพนะครับซึ่งท่านก็จะถ่ายทอดทั้งความรู้ทั้งวิธีการ วางตัวนะครับการหาลูกค้าอะไรต่างๆเนี่ยได้เห็นจากประสบการณ์การเรียนกับท่านโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้น การเรียนมันจะมีความใกล้ชิดนะครับเราอยู่กันในคณะนี้ตั้งห้าปีนะครับก็จะมีความรู้จัก รุ่นพี่รุ่นน้องไม่ได้เรียนแต่จากอาจารย์แต่เราจะเรียนจากรุ่นพี่ด้วยนะครับในเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยจริงๆปีที่เข้ามาเนี่ยเป็นปีที่มันกำลังเริ่มเปลี่ยนอย่างมากเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนเนี่ยมันเป็นรอยต่อระหว่างยุคเดิมที่ใช้สไลด์ แผ่นใสนะครับเด็กสมัยนี้คงไม่รู้จักแล้วแผ่นใสนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราต้อง มีกระดานดำก็ยังมีนะครับเขาสอนประวัติศาสตร์อย่างนี้ต้องฉายสไลด์เป็นถาดๆนะครับแต่ว่าในสมัยต่อมาเนี่ยประมาณสักปีสามเนี่ยก็เริ่มมีคอมพิวเตอร์เพื่อการเขียนแบบ เราก็ต้องเริ่มปรับตัวนะครับหัดใช้เครื่องมือที่เป็นดิจิทัลแทนการเขียนแบบด้วยมือแต่เทคโนโลยีมันไม่เร็วอย่างสมัยนี้เพราะฉะนั้นแต่ก่อนความรู้ข่าวสารเกี่ยวกับอาคารใหม่ๆแนวทางในการออกแบบเทคโนโลยีอาคารสมัยใหม่เนี่ย มันมาจากหนังสือนะครับหรือหรือวารสารเพราะฉะนั้นห้องสมุดสมัยโน้นเนี่ยสำคัญมาก นะครับก็จะต่างจากสมัยนี้ที่ห้องสมุดเป็นลักษณะของ คล้ายๆ co-working space หรือพื้นที่ที่นิสิตมาหาความรู้ด้วยตนเองผ่าน อินเทอร์เน็ตคณะสถาปัตย์เป็นคณะที่เรียนหนักนะครับแต่กิจกรรมก็มากเฉพาะในคณะเองเนี่ยเราก็มีกิจกรรมเยอะแยะ ทั้ง กีฬาทั้งดนตรีทั้งค่ายทั้งอะไรต่างๆซึ่งมันก็เป็นความความน่าตื่นเต้นเมื่อเราเพิ่งออกจากโรงเรียนมัธยมมาเข้ามหาวิทยาลัยต้องมาเจอเพื่อนใหม่ๆมาเจอรุ่นพี่ใหม่ๆเจอกิจกรรมใหม่ๆช่วงเทอมแรกนี้ก็จะเต็มไปด้วยกิจกรรมรับน้องนะครับก็จะมี รับน้องปีสองรับปีหนึ่งปีสามรับปีหนึ่งปีสี่กับปีห้ารับปีหนึ่งคือโอ้โหวุ่นแทบจะทุก weekend ทั้งเทอมต้นนะครับก็จะมีการไปต่างจังหวัด บ้างนะครับไปเพื่อเพื่อกิจกรรมรับน้องอันนี้นอกจากนี้กิจกรรมใหญ่อีกอันนึงก็คือละครนะครับละครถาปัตย์นี่มันก็เป็นงานประจำปีซึ่งก็มีมาแล้วหลายปีนะครับแล้วสมัยผมเนี่ย นิสิตเก่าเนี่ยก็เริ่มมีชื่อเสียงมากในวงการโทรทัศน์วงการบันเทิงต่างๆนะครับละครถาปัตย์ก็ดูจะเป็นที่นิยมนะครับกิจกรรมนี้ก็มันต้องใช้ความร่วมใจของทั้งคณะทั้งนิสิตปัจจุบันทั้งนิสิตเก่านะครับโดยที่เราจะให้นิสิตปีสามเนี่ยเป็นคน บริหารจัดการหลักนะครับแล้วก็ปีอื่นก็จะมาช่วยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ ที่รวมคนทั้งคณะแล้วก็รุ่นพี่เก่าๆเนี่ยเขาก็จะมาช่วยสอนมาช่วยไกด์ต่างๆมีการออกค่ายนะครับค่ายพัฒนาเนี่ยคณะสถาปัตย์ก็มีเหมือนกันแต่แต่สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะไป ไกลๆนะครับแล้วก็ไปพัฒนาพื้นที่ที่มันห่างไกลจริงๆอาจจะไปสร้างอาคารขนาดเล็กไปปรับปรุงส้วมไปพัฒนาโรงเรียนอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นลักษณะของกลุ่มคน กลุ่มหนึ่งที่เขาสนใจการออกไปทำงานไปอยู่ใกล้ชิดกับชาวบ้านไปเรียนรู้นะครับจากชาวบ้านด้วยก็จะเป็นกิจกรรมที่มีทั้งในช่วงปิดเทอมกลางแล้วก็ปิดเทอมปลายนะครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่มีมาอย่างต่อเนื่องยาวนานจนทุกวันนี้นะครับในระดับ ระหว่างคณะเนี่ยเราก็มีกิจกรรมระหว่างคณะด้วยเหมือนกันนะครับเราจะมีการเชียร์โต้กับคณะอื่นบ้างนะครับแล้วก็มีการแข่งรักบี้เขาเรียกรักบี้สตูคือรักบี้ในคณะนะครับแล้วก็ยังมีรักบี้พี่เก่าคือพี่เก่ามาเล่นกับรุ่นน้องแล้วก็มีรักบี้ที่ไปแข่งกับคณะอื่นๆในมหาวิทยาลัย นะครับแต่ว่ากิจกรรมหลักๆของส่วนกลางเราก็ทำนะครับตั้งแต่ปีหนึ่งเช่นการ รับน้องของส่วนกลางการไหว้ครูที่หอประชุมนะครับแล้วก็ ตลอดไปจนถึงการ กิจกรรมงานบอลประเพณีนะครับคณะสถาปัตย์เนี่ยสมัยผมเป็นนิสิตเนี่ยเราก็มี บทบาทหลักคือการทำสิ่งที่เรียกว่าแลนด์มาร์คก็คือมันจะต้องไปสร้างเป็นคล้ายๆโครงสร้างไม้ไม้อัดเนี่ยแล้วก็ทาสีนะครับอยู่ที่ที่สนามศุภนะครับเพื่อเป็น backdrop ให้กับกองเชียร์ของจุฬา จริงๆห้าปีในจุฬาก็เป็นห้าปีที่ประทับใจมากนะครับผมอาจจะไม่ได้ซาบซึ้งแต่ว่ามันก็เป็นห้าปีที่ดีจริงๆเมื่อเรามองย้อนกลับไป นะครับซึ่งจุฬาเนี่ยมันเป็นสถาบันเก่าแก่นะครับเราก็มีอาคารสถานที่ที่พร้อมและก็ตั้งอยู่กลางใจเมืองเดินทางก็สะดวก มีกลุ่มเพื่อนนะครับกลุ่มรุ่นพี่ที่ก็ให้ความอบอุ่นมีสายสัมพันธ์กันมาช้านานนะครับการอยู่ร่วมกันของโดยเฉพาะของคณะสถาปัตย์เนี่ย เราทำให้เรารู้จักกันจริงๆนะครับแล้วก็รู้จักนิสัยใจคอกันมันเรียนรู้มันเห็นกันมาตั้งแต่ในมหาลัยละนะครับแล้วมันก็ทำให้เวลาเราออกไปนอกมหาวิทยาลัยเนี่ย เราสามารถทำงานกับคนได้ได้อย่างเข้าใจมากขึ้น ในแง่กายภาพเนี่ยจะเห็นว่าเรามีอยู่แคมปัสเดียวนะครับแล้วเราก็ไม่ได้ย้ายไปไหนเราก็อยู่กันอยู่อย่างนี้นะครับในแง่กายภาพเนี่ยผมว่า มหาวิทยาลัยเนี่ยก็ปรับตัวได้ดีนะครับรักษาอาคารเก่าอย่างเนี้ยนะครับอาคารหลังนี้ก็เป็นอาคารอนุรักษ์ซึ่งมหาวิทยาลัยก็ได้ดูแลไว้เป็นอย่างดีนะครับเป็นอาคารที่เก่าที่สุดหลังหนึ่งของเราก็ยังคงอยู่ ส่วนอาคารใหม่ๆก็เริ่มมีอาคารที่มันทันสมัยมากขึ้นอาคารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอาคารสูงอะไรต่างๆเนี่ย ก็เกิดขึ้นตอบสนองคู่ขนานไปกับบ้านเมืองโดยรอบช่วงที่ผมเข้ามาเป็นนิสิตเนี่ยมหาวิทยาลัยเริ่มเปลี่ยนทางกายภาพอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ช่วงนั้นปีสามสองเนี่ย มหาลัยก็เริ่มขึ้นตึกสูงนะครับเริ่มมีอาคารเรียนรวม เริ่มมีอาคารอนุรักษ์ในยุคนั้นเนี่ยมันเริ่มมีความพยายามที่จะจัดมหาวิทยาลัยให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะครับแล้วมหาวิทยาลัยเราก็มีความร่มรื่น มีถนนมีต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างเป็นระเบียบมาตั้งแต่สมัยนั้นนะครับ เข้าใจว่านโยบายผู้ใหญ่ในสมัยโน้นคือการยุบตึกเล็กๆนะครับรวมกันแล้วขึ้นอาคารสูงนะครับในยุคของผมก็จะมีอาคารอย่างตึก ชื่อตึกบรมราชกุมารีนะครับเป็นอาคารเรียนรวมของมนุษยศาสตร์ก็จะทดแทนอาคารเตี้ยๆประมาณ สามชั้นสี่ชั้นที่เคยมีอยู่ก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นพื้นที่เก่าเราก็มีอาคารต่างยุคต่างสมัยกันความเด่นของจุฬานี่ผมว่าเราเป็นแคมปัสที่เราอยู่ในเมืองนะครับแล้วพื้นที่เมืองกับมหาวิทยาลัยนี่มันก็ต่อเนื่องกันอย่างค่อนข้าง เนียนนะครับไม่ไม่ได้มีเส้นแบ่งอะไรมากมาย นะครับเพราะฉะนั้นในสมัยผมเป็นนิสิตเนี่ยทางด้านใต้ของเราเนี่ย ก่อนที่จะมีจามจุรีสแควร์เนี่ยผมยังทันมันเป็นตึกแถว นะครับแล้วก็มีของประหลาดมีอาบอบนวดมีร้านขายกล้วยปิ้งที่อร่อยมากมีร้านเต้าทึงเต้าหวยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งตรงข้ามกันตรงนี้เป็นพื้นที่ผลประโยชน์เหมือนกันก็คือตลาดสามย่านนะครับก็คง อาจจะนึกภาพยากนิดนึงคือมันไม่ใช่ตลาดสามย่านทุกวันนี้เป็นตลาดสามย่านเก่าใช่ไหมครับซึ่งทุกวันนี้มันกลายเป็น สามย่านมิตรทาวน์ไปแล้วนะครับซึ่งตรงนั้นก็เต็มไปด้วย ความทรงจำอ่ะมันก็มีของกินบนตลาดสามย่านตัวตลาดสามย่านเองก็สนุกใช่ไหมครับหน้าตลาดสามย่านริมถนนก็มีร้านโจ๊กมีร้านจีฉ่อยใช่ไหมครับซึ่งก็เป็น เป็นแบบสถาบันสำคัญของจุฬาเป็นมีชื่อเสียงว่าเขามีทุกสิ่งในโลกแบบยิ่งยิ่งอะไรที่ดูหายากเขาจะยิ่งหามาให้เราได้อย่างไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับของที่นิสิตสมัยก่อนใช้แปลกๆหน่อยอาจจะเป็นเช่นร้านถ่ายรูปใช่ไหมครับอ่าเราต้องไปถ่ายรูปติดบัตรมีร้านถ่ายเอกสารมีร้านพิมพ์คอมพิวเตอร์สมัยก่อนพรินเตอร์มันเป็นของหายากเราก็ต้องหิ้วถือไอ้ floppy disk ไปพิมพ์ออกมาเป็นกระดาษเจาะรูข้างๆสิ่งสำคัญอันหนึ่งก็คือร้านเทปนะครับมันจะมีร้านขายเทปคาสเซ็ต ที่ก็รู้สึกจะมีลิขสิทธิ์ที่ไม่ถูกต้องก็จะมีปกสวยงามแล้วข้างในนั้นก็จะเป็นเพลงล่าสุดที่ที่เราอยากฟังซึ่งทุกวันนี้มันก็พ้นสมัยไปหมดแล้วนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปพร้อมกับบ้านเมืองที่มันเปลี่ยนไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทุกวันนี้มันก็กลายเป็นจามจุรีสแควร์กับสามย่านมิตรทาวน์ส่วนตลาดสามย่านมันก็ย้ายไปอยู่ในในที่ปัจจุบันนะครับทางด้านเหนือเนี่ยเราก็มีมาบุญครองพอเราเป็นนิสิตเนี่ยมาบุญครองมันก็เป็นที่ที่เรียกว่าทันสมัยมากแล้วสุดท้ายก็จะมีสยามสแควร์ใช่ไหมครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ผลประโยชน์ของมหาวิทยาลัยที่ที่จริงๆก็คึกคักมาตั้งแต่สมัยโน้นนะครับสมัยก่อนมันจะมี British Council มันจะมีห้องสมุดมันจะมีนิทรรศการดีๆที่น่าสนใจ มีโรงหนังสามโรงใช่ไหมครับลีโดสกาล่าสยามนะครับซึ่งก็มันก็เป็นที่ที่ดีอ่ะ เราเป็นนักเรียนแล้วก็มีตังค์แค่สามสิบบาทเราก็ต้องไปนั่งใกล้จอหน่อยดูหนังในราคาถูกที่สุดนะครับแล้วมันก็มี แหล่งอาหารที่ก็ไม่ได้แพงเหมือนสมัยนี้นะครับมันก็มีร้านในระดับต่างๆที่เราเราพอจะกินได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเป็นภาพรวมของ พื้นที่นะครับในส่วนทั้งในเขตการศึกษาแล้วก็พื้นที่รอบนอกการศึกษานะครับที่ที่ผมเห็นในสมัยเป็นนิสิต
สำหรับตอนนี้เองนะคะโมอยู่จุฬามาสี่ปีแล้วนั่นเองแล้วก็ยังเป็นนายกสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกด้วยโมรู้สึกว่าความภาคภูมิใจของโมเนี่ยที่โมมาอยู่ที่นี่เราได้เรียนรู้อะไรอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่สามารถหาได้จากที่อื่นแล้วแล้วเราได้มีมิตรภาพมีความสัมพันธ์ที่ดีกับรุ่นพี่มาก มากๆเลยซึ่งเวลาเราไปไหนเนี่ยเราบอกแค่ว่าเนี่ยเราเป็นเด็กจุฬานะเป็นจุฬา ซี ยู ร้อยทุกคนจะแบบเออนี่น้องเรานะหรือว่าให้คำแนะนำเวลาเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีปัญหาไปปรึกษาพี่ปรึกษาอาจารย์อยู่เรื่อยๆเลยซึ่งเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เหล่านี้เป็นสิ่งที่โมภาคภูมิใจที่สุดเลยแล้วก็เพื่อนนะคะก็คือเพื่อนไม่ได้แบบห่วงวิชาความรู้อะไรเลยเพื่อนจะให้เราตลอดเวลาเพื่อนบอกว่าถ้าไม่เข้าใจเรียนไม่ทันเนี่ยเราพร้อมช่วยเหลือกันเสมอแล้วก็เราจะข้ามมันไปด้วยกันเราจะก้าวมันไปด้วยกันค่ะ แล้วก็อีกสำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือวิชาความรู้หรือว่าเทคโนโลยีในห้องเรียนหรือว่าเรื่องอาจจะเป็นพวก ไวไฟ หรือว่าอะไรต่างๆอินเทอร์เน็ตเนี่ยเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเรารู้สึกว่าจุฬาเนี่ยให้อะไรกับตรงนี้เยอะมากๆเลยเพราะว่าจุฬาเองเนี่ยก็เห็นความสำคัญกับตรงนี้ด้วยเพราะในมหาลัยเราเนี่ยเปิดกว้างทั้งการเรียนรู้ในสาขาวิชาตัวเองแล้วก็นอกห้องเรียนแล้วก็เป็นการเรียนรู้จากการทำกิจกรรมด้วยเหมือนกันค่ะพอตัวเองนะคะได้ขึ้นมาเป็นนายกสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเรารู้สึกว่าตลอดสี่ปีเนี่ยเราได้ทักษะหลายๆอย่างจากการทำทำกิจกรรมอื่นๆด้วยเรามีความรู้ในห้องเรียนเราสามารถประยุกต์ใช้ทุกอย่างเนี่ยมาเป็นนายกสโมสรนิสิตเพื่อพัฒนากิจกรรมให้กับนิสิตทุกๆคนแล้วก็พัฒนาสวัสดิการให้กับนิสิตทุกๆคนด้วยซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นทักษะที่สำคัญมากๆเพราะว่ามหาลัยของเราเนี่ยเปิดโอกาสให้นิสิตทุกคนทำกิจกรรมอยู่แล้วเรารู้สึกว่าทุกคนเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งไหนเราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันและที่สำคัญมากที่สุดนะคะเรายังได้มิตรภาพดีๆเรายังได้รุ่นพี่เรายังได้เพื่อนอีกด้วย มีวิธีการเดินทางหลากหลายรูปแบบมากๆเลยค่ะ ก็คือรถป๊อปนั่นเอง ซึ่งรถป๊อปเนี่ยนะคะก็จะมีทุกสายเลยแบ่งเป็น ห้า สายนั่นเองค่ะ และก็ยังมีแอปพลิเคชันนะคะ ที่ยังสามารถที่ทำให้ทุกคนเนี่ยติดตามรถป๊อปไปได้ด้วย และอีกวิธีการเดินทางหนึ่งนะคะ ที่โบชอบมากๆเลยก็คือ ซี ยู Bike ค่ะ เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนการออกกำลังกาย แล้วก็เหมือนถ้าเราเลิกเรียนช่วงเย็นๆเนี่ยเราก็จะขับจักรยานกับหอของเราเองด้วยค่ะส่วนของการอ่านหนังสือนะคะโมก็จะอ่านหนังสือเป็นที่หอกลางที่จามเก้าแล้วก็ที่ใต้หอในนั่นเอง ซึ่งสามที่เหล่านี้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วก็มีสวัสดิการ มีร้านขายอาหาร หรือว่ามีตู้กดอาหารให้เด็กๆได้ใช้ แล้วก็ให้อยู่ในบริเวณมหาลัยนั่นเองค่ะ ซึ่งสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยมากๆด้วยเช่นกัน สถานที่ที่มีการเดินเล่น หรือว่าช้อปปิ้ง หรือว่าเวลาว่างเราจะไปไหนนะคะ อย่างโมเองเนี่ย โมก็จะเลือกไปที่สวนร้อยปีเลยค่ะ ซึ่งปกติแล้วเราก็จะมีเพื่อนอยู่เยอะมากมาย แล้วก็จะแบบมีโครงการว่าวันอาทิตย์เนี่ยเราไปนั่งปิกนิกกัน หาเสื่อน้ำมันนะคะ ไปปูเล่น แล้วก็เราก็จะเห็นเหมือนบรรยากาศ มีน้องๆ มีเพื่อนๆเนี่ยมาวิ่งอยู่เรื่อยๆเลย แล้วก็ถ้าเราแบบอยากออกกำลังกาย เอ็กซ์ไซส์นะคะ เราก็จะมี Sport Complex นั่นเอง ซึ่ง Sport Complex เนี่ยก็จะเป็นเหมือนศูนย์ออกกำลังกายนะคะ มีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำให้กับทุกคนได้ใช้ด้วย ซึ่งอย่างโมเองนะคะ โมก็ชอบไปวิ่งตอนเช้าค่ะ แล้วก็ถ้าเรื่องกินข้าวเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย เพราะว่าเรามีโรงอาหารเกือบจะทุกคณะเลย แล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่แพงด้วย แล้วก็โรงอาหารนี้นะคะ ก็เปิดตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นด้วย ซึ่งมันดีสำหรับโมมากๆ ซึ่งโมเป็นเด็กหอในอยู่ในมหาวิทยาลัยตลอดเวลาด้วยเช่นกันค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นสิ่งที่โมภาคภูมิใจในจุฬาค่ะ